อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมขอคุยเรื่องใกล้ตัวเราหน่อยนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้มีคนพูดถึงเรื่อง YouTube แล้วเราก็แบบนี้ใช่ไหมเพราะเรื่อง YouTube รู้สึกว่ามันน่าสนใจอยู่เรื่อง YouTube แกจะทำอะไรนะดูสิ พอดีผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยเรื่องของ YouTube ใช่ไหมจุดจบสายฟรีแต่เลี่ยงโฆษณาไงอ๋อเพราะพอดีว่ามันแบบมันห้าม adblock ไม่ได้อะผมพูดไปเลยแล้วกันนะครับ มันมีมาตรการในการที่อยากจะห้าม adblock มานานมากแล้ว กับตัวมาทั้งในเบราว์เซอร์ทั้งตัวมาเป็นเว็บไซต์หรือต่างๆนานาเพราะว่าแบบ adblock มันทำให้แบบเว็บไซต์เหล่านี้สูญเสียตัวมาเป็นค่าโฆษณาไปเยอะใช่ไหมล่ะ เลยกลายเป็นว่าก็คืออยากจะหามาตรการที่มันแบบสามารถจัดการกับพวกตัวมาเป็นเว็บไซต์ หรือว่าแม้แต่ตัวมาเป็นแบบการที่แบบทำให้แบบเว็บมันไม่ได้รายได้เลยจริงๆใช่ไหมซึ่งนะอวสานตัวมา adblock จริง ๆ เลยมั้งเนี่ย เพราะ YouTube ก็คือจะทำเป็นลักษณะที่ว่า Video Player will be blocked after 3 video ถ้าคุณใช้ตัวมาเป็น adblock ในการที่จะเรียกว่านะ คือแบบบล็อกโฆษณาอะไรเงี้ยเนาะในการดู YouTube ยังไงเนี่ย ก็คือว่าคุณจะโดนแบบเป็น three strike policy ใช่ไหมทำให้ดูตัวมาเป็นแบบคลิปใน YouTube ไม่ได้ แล้วคุณก็จำเป็นต้องสมัครตัวมาเป็นสมาชิกพรีเมียมประมาณนั้นใช่ไหมล่าสุดนี้เองเนี่ย ได้มีผู้ใช้ออกมาโพสต์ภาพหน้าจอเตือนใหม่ของ YouTube ที่เขาต้องพบ ซึ่งบอกว่า YouTube จะหยุดให้บริการ video player แก่ผู้ใช้หากมีการใช้ Adblock ดูวิดีโอ YouTube 3 คลิป หลังจากนั้นผู้ใช้มีทางเลือก 2 ทางคือการปิดตัวมาเป็น Adblock ผู้ชมคลิปต่อ หรือสมัคร YouTube Premium ที่น่าสนใจคือระบบป้องกัน Adblock นี้ ดูจะยังถูกทดลองใช้แค่ในผู้ใช้บางส่วนเท่านั้น เพราะมีผู้ใช้บางรายบอกว่าไม่เห็นการแจ้งเตือนแบบนี้ แต่เป็นไปได้สูงว่าอีกไม่นานระบบนี้คงถูกมาใช้ในวงกว้างเพิ่มมากขึ้น คนที่ใช้ตัว YouTube Premium อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอะจากการทดลองโหมด Adblock มาดูเหมือนเราจะสามารถเปิด Adblock ทิ้งไว้ได้เลย ไม่ต้องเปิดหรือปิดเพื่อสร้างข้อยกเว้นอะไรทั้งนั้นนะ ผมมองแบบนี้นะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมก็สารภาพนะ ผมก็ใช้ Adblock อ่ะผมพูดไปแล้วกันนะครับ ตอนที่แบบว่ามีช่วงหนึ่งเลยที่แบบว่าผมเองก็ไม่ได้สมัครพรีเมียม YouTube เลยเนาะ นะครับ เพราะว่าลืมไงแล้วมันแบบเงินมันไม่ได้หักจากบัญชีถูกปะแล้วทีเนี้ยเราก็ใช้ Adblock ในการนี้แหละ เพราะจริงๆจุดประสงค์หลักของผมที่ผมใช้ Adblock อ่ะเพราะว่าผมต้องการบล็อกตัวโฆษณาเวลาเราเข้าเว็บต่างๆนานาที่ทุกคนส่งข้อมูลให้ผมอะเวลาส่งข่าวส่งประเด็นหรือส่งเว็บไซต์มาก็ตามอะผมต้องการบล็อกไอ้พวกแบบเป็น pop-up หรือว่าพวกโฆษณาที่มันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะลิงก์เราไปสู่เว็บไซต์ที่มันมีไวรัส ผมเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมสนับสนุนให้คุณใช้ adblock ด้วยซ้ำเพราะว่า adblock มันช่วยในการทำให้คุณอะไม่ไปสุ่มเสี่ยงเจอตัวเว็บไซต์หรือว่าเจอพวกแบบ spamware spyware หรือว่าไวรัสที่มันมีความจำเป็น คุณใช้ไปเถอะ adblock ไม่มีปัญหาเลยหรอกเพราะว่าสุดท้ายสุดแล้วว่าถ้าคุณอยากจะสนับสนุนตัวมาเป็นแบบคนที่เขาเป็นคนสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ที่แบบเป็นยูทูบเบอร์ TikToker อะไรไงอะถ้าคุณจะสนับสนุนจริงอะผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องบังคับกันในการที่คุณต้องนั่งดูโฆษณาเรา คุณก็สนับสนุนโดยตรงมาเลยก็ได้คุณก็ donate มาคุณก็แบบ subscribe มา หรือไม่คุณก็นั่งดูเราทุกวันแค่นี้ก็พอแล้วครับ เพราะการนั่งดูมันก็เท่ากับเป็นการสนับสนุนที่เยอะแล้วล่ะใช่ไหมล่ะที่แบบมานั่งดูกันมาพูดคุยกันเพิ่ม engagement เพิ่ม reach เพิ่มที่แบบว่าจะได้นะ คนดูเราเยอะมันจะได้มีโอกาสส่งต่อไปกับตัวของมาเป็นคนอื่นๆในเว็บไซต์อย่างงี้ถูกปะล่ะเพิ่มยอดดูเพิ่มยอด reach ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วกับตัวของมาเป็นในเนี้ยเนาะคือ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่า YouTube จะต้องจำเป็นที่จะต้องแบบเพิ่ม policy ที่ยัดเยียดให้ตัวมาเป็นแบบคนคนนั้นนะต้องนั่งดูเราอ่ะต้องนั่งติดตามเราผมว่าการทำแบบนั้นมันทำให้แบบยิ่งเกลียดและยิ่งไม่อยากดูเพราะว่าแบบถ้ามีปัญหามากกูไปดูเว็บไซต์อื่นที่แบบว่ามันไม่ต้องมี adblock ที่มันไม่ได้ห้าม adblock ก็ได้กูดู TikTok ก็ได้ TikTok ไม่ได้มี adblock ถูกปะล่ะคือ TikTok มันไม่ได้มีตัวมาเป็นโฆษณาขึ้นหน้ารำคาญแล้วแบบนี้ไง adsblock แม่งก็ไม่สนใช่ไหมกูไปดู TikTok แทนอ่ะใช่ไหมแทนที่จะดู YouTube อ่ะคนที่ทำคอนเทนต์ใน YouTube ก็จะแบบไอ้นี่เอาสิถึงเวลานั้นเพราะทำอย่างกับว่าแบบตัวผู้ชมไม่มีทางเลือกแล้วต้องแบบใช้ YouTube ให้ได้อะต้องดู YouTube ให้ได้ในวันนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่คุณไม่ดู YouTube คุณดู Twitch แทน Twitch ไม่ได้ห้าม adblock นี่ถูกป่ะล่ะเพราะมันมีโฆษณาโดยตรงหรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณไม่อยากมีปัญหาอะไรเลยคุณดู Facebook อ่ะคุณดู Facebook Facebook ไม่ได้ห้าม adblock เนาะคุณดูแบบเป็นแพลตฟอร์มอย่างอื่นก็ได้ที่แบบว่าก็คือมันแบบมีวิธีการในการที่จะทำให้คุณดูได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบดูโฆษณาน่ารำคาญหรือแม้แต่ว่าคุณเปิด adblock แล้วมันเหมือนมันเป็นแบบอาชญากรรมระดับโลกอะระดับประเทศอะ get ปะเลยกลายเป็นว่านั่นแหละนะฮะไม่ต้องมานั่งห้ามกันอะไรกันอะเปิดไปเถอะ adblock อะไม่ผิดเลยหรอก นั่นแหละครับเพราะว่าสุดท้ายสุดแล้วว่าค่าโฆษณาที่มันได้มามันอาจจะมีผลกระทบโดยตรงกับคนที่เขาเป็นสายทำคลิปไงไม่ได้เป็นสายแบบ donate หรือว่าเปิดแบบเป็นกองทุนไปอะไรอย่างเงี้ยสายดูคลิปเนี่ยก็คืออาจจะเสียรายได้ไปเยอะถ้าเกิดว่าคนเขาเปิด
YouTube อยากเปลี่ยนตัวเองเป็นแพลตฟอร์มซับสคริปชัน
adblock ถูกป่ะแต่ว่าผมคิดว่าแบบยิ่งไปสร้างระบบแบบนี้คนยิ่งไม่อยากจะสมัคร adblock เข้ามาครับผมเอาจริงไหม คนยิ่งไม่อยากจะแบบเรียกว่านะดู YouTube โทษผมพูดภาษาผิดประมาณว่าแบบเขาก็จะรู้สึกว่าแบบในเมื่อถ้าเกิดว่าการใช้ตัวมาเป็นแบบ YouTube มันยุ่งยากอะไรแบบนี้ปุ๊บใช่ป่ะถ้าใช้ YouTube แล้วมันยุ่งยากใช้ adblock แล้วมีปัญหากูไปใช้เว็บไซต์อื่นก็ได้เอาจริงนะปะคนที่เขาเป็นสายทำคลิปอะที่เขาไม่ได้เปิด donate เขาไม่ได้มีระบบสมัครสมาชิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ยากเพราะว่าแบบคือถ้าคนเปิด adblock เขาเสียรายได้ไงถูกป่ะล่ะเลยอยากจะช่วยคนกลุ่มนั้นมั้งแต่ว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนั้นอ่ะเขามีเรื่องราวของสปอนเซอร์เขามีเรื่องราวของการแบบเรียกว่าเปิดระบบสมัครสมาชิกที่มันเป็นแบบเรียกว่า membership หรือว่าเป็น Patreon ก็ได้เป็น Patreon ก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องหวังกับเรื่องราวของแบบ YouTube Premium หรือว่าเป็นค่าโฆษณาอย่างเดียวถูกปะล่ะก็จะพอช่วยได้ดีอยู่หรือยังไรละกันถึงเวลานั้นก็ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่มากใช่ไหมล่ะเพราะโฆษณามันนี่ไงโฆษณาบางอันต้องยอมรับว่ามันเป็นโฆษณาจากเว็บไซต์ที่มันแบบมันไม่ legit มันเป็นแบบโฆษณาประเภทที่แบบว่ามันเป็นสแปมอะครับมันเป็นโฆษณาเว็บพนันมันเป็นโฆษณาแบบรกที่แบบว่าแบบสมมติว่าเราอะพูดไปเลยแล้วกันนะบางคนอะเขาทำค้างคาวมาพอเขาทำค้างคาวมาปุ๊บอะไอโฆษณา YouTube แม่งแบบสุ่มอัลกอริทึมอะไรไม่รู้อะอยู่ดีมันสุ่มตัวออกมาเป็นเว็บไซต์ที่มันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้มาแล้วพอเราแบบเผลอไปกดเข้าไปปุ๊บอะเราไปโดนตัวออกมาเป็นแบบพวกแอปแบบที่มันมีไวรัสหรือว่าพวกตัวออกมาเป็นแบบ scamming พวกแบบอะไรที่มันเป็นแบบ pop-up น่ารำคาญอะไอที่มันเด้ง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 มาเยอะๆอะ เลยกลายเป็นว่าแบบนะฉะนั้นแล้วอะมันแบบนี่ไง adblock มันเลยมีข้อดีตรงนี้ข้อดีอ่ะมันไม่ได้ใช้ในการที่แบบว่าไม่อยากให้ตัวมาคนที่เขาทำคอนเทนต์ในเว็บไซต์ไม่ได้รายได้หรอกแต่ข้อดีคือมันต้องการที่จะแบบปิดหรือว่าแบบป้องกันไม่ให้ตัวของแบบเป็นแบบไอ้พวก spyware scamware เหล่านี้มันมีโอกาสในการแบบหาผลประโยชน์หรือว่าแบบว่าสร้างความน่ารำคาญในการที่จะใช้งานหรือว่าท่องระบบเว็บไซต์ถ้าอยากจะขายของจริงอ่ะขายในตัวคลิปไปเลยก็ได้เป็นระบบแบบที่เหมือนกับ Twitch อะครับคือแบบว่า Twitch มันจะ tie-in ไปกับตัวออกมาเป็นสตรีมมิ่งไปเลยอ่ะคือ adsblock อ่ะมันบล็อกไม่ได้มันบล็อกโฆษณาไม่ได้เพราะว่าคุณอ่ะเปิดคลิปที่แบบเป็นคลิปโฆษณาในตัวเล่นมันเลยอ่ะในตัว player มันเลยอ่ะ YouTube มาตัดระบบบางอย่างไว้ในพรีเมียมนะอย่างโหลดคลิปเมื่อก่อนโหลดความชัด 720p ได้แต่ตอนนี้ถ้าไม่ได้พรีเมียมก็คือโหลดได้แค่ 320p แล้วก็ปิดหน้าจอไม่ได้ระหว่างฟังคลิปใช่ไหมแต่ว่าถ้าโหลดพรีเมียมมาก็คือโหลดระดับความชัดที่มันมีความสูงมากกว่านั้นได้แล้วก็ปิดหน้าจอได้อะไรได้ถ้าใช้พรีเมียมเนาะเอาจริงๆอยากให้ YouTube มีโฆษณาแบบน่ารำคาญน้อยลงพวกตามมุมน่าจะโอเคกว่าบังคับโผล่กลางคลิปแบบ 2-3 ไอ้นี่ใช่ไหม2-3ชั้นอ่ะก็เป็นแบบไอ้นี่ก็ได้เหมือน Twitch ก็ได้เป็นโฆษณายิงแบบประมาณแบบมันเป็นไอ้นี่ไปเลยอ่ะเป็นระบบแบบโฆษณาที่มันไม่ต้องแบบขึ้นกวนบ่อยอะฮะต้นคลิปกลางคลิปก็พอก็ได้มั้งหรืออะไรยังไงแล้วส่วนใหญ่พูดตรงๆโฆษณาถ้ามันเป็นโฆษณาดีๆอ่ะโฆษณาแบบ Genshin โฆษณาเกมที่มันดีๆอย่างเงี้ยผมไม่มีปัญหาหรอกโฆษณาแล้วก็ได้ที่แบบเป็นโฆษณาที่มันเกี่ยวข้องกับเราอ่ะแต่หลายๆครั้งอ่ะโฆษณามันก็จะเป็นอะไรฮะโฆษณาแบบเว็บไซต์นี้มีแต่ของดีอ้าว888แล้วของก็ดีใช่ไหมอ่ะเวลาโฆษณามาก็จะเป็นโฆษณาแบบนี้เลยกลายเป็นว่าแบบ get ใช่ไหมล่ะเป็นเว็บลงทุนเถื่อนอ่ะไอ้พวกแบบเป็นเทรดบ้าๆบอๆอะไรไม่รู้อ่ะที่แบบว่าแบบค่าความน่าเชื่อถือก็ไม่ได้มีเยอะด้วยแต่อยากหลอกให้คุณไปลงทุนใช่ปะแล้วชอบมีโฆษณาแบบนี้มาบ่อยคือถ้าเป็นโฆษณาแบบดีๆแบบประมาณว่าอะไรนะแบบเป็นตัวละครน่ารักน่ารักแนะนำอนิเมะใหม่แนะนำ streaming service หรือว่าสามารถดูอนิเมะได้ทุกๆที่โฆษณาดีๆอย่างเว็บตูนอย่างงี้ถูกปะล่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะถึงเวลานั้นนะครับผมนะแต่ผมไม่ซีเรียสนะผมเป็นคนหนึ่งที่คุณเปิด adsblock ไปได้เลยครับผมผมไม่ซีเรียสแล้วคุณดู anibon คุณเปิด adsblock ก็ได้ครับไม่เป็นไร นะครับไม่ได้มายเพราะว่าแค่คุณดูผมอยู่เรื่อยๆก็โอเคแล้วล่ะ สมัครสมาชิกบ้างทีละเล็กทีละน้อยใช่ไหม donate นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วไม่ต้องเป็นอารมณ์ที่แบบว่าต้องแบบคือแบบใครไม่เปิด adsblock แม่งมึงแม่งเป็นแบบคนดูขยะอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะเปิดไปเถอะผมก็เปิดเพราะว่ามันการพวกโฆษณารำคาญได้คือประมาณว่าถ้ามันเป็นพวกตัวของแบบจะเรียกว่าไงดีนะเป็นโฆษณาดีๆอย่างแบบโฆษณาแบบอนิเมะใหม่โฆษณาตัวมาเป็นแบบเกมใหม่ที่มันแบบน่าสนใจอ่ะก็เปิดก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าโฆษณามันแบบมันไม่ได้ดีอ่ะโฆษณามันเป็นโฆษณารำคาญก็แบบนี้ไปเถอะน้องถึงเวลานั้นถ้าอยากสนับสนุนนะสมัครพรีเมียมมาดูไลฟ์ปู่ก็ได้ใช่ฮะเพราะว่าเวลาคุณดูแบบ anibon ผ่านพรีเมียมอ่ะพรีเมียมมันหักเงินมาจากการนี้ได้ด้วยนะฮะหักเงินจากคนดูพรีเมียมเลยกลายเป็นว่านะคือแบบหักเงินแบบในเชิงแบบไม่ใช่หักจากบัญชีคุณจะว่า เอาสัดส่วนเงินที่คุณจ่ายมาร้อยเท่าไหร่นะ169 159อ่ะประมาณนั้นอ่ะหักมาเพื่อแบบว่าไอ้นี่ไงสัดส่วนที่คุณจ่าย159อ่ะคิดคำนวณตามตัวเวลาที่คุณดูอ่ะถ้าคุณดูช่องนั้นเยอะๆอ่ะเวลาคิดคำนวณพรีเมียมมันก็จะได้เยอะถูกปะ นะครับอย่างเช่นสมมติว่าคุณจ่ายไปละ59อ่ะนะครับแล้วคุณดูตัวออกมาเป็นแบบ anibon อ่ะประมาณแบบสมมติว่าเดือนหนึ่งคุณดูประมาณแบบ10ชั่วโมงเงี้ยคุณดู anibon เดือนหนึ่ง10ชั่วโมงอ่ะเขาก็หักไปว่า YouTube หักไปครึ่งนึงใช่ไหมก็ ประมาณเหลือ 70 กว่าบาทใช่ไหมแล้วก็คุณดูanibon เยอะใช่ไหม10 ชั่วโมงก็อาจจะให้anibon สักประมาณแบบ 20 บาทเงี้ยเห็นไหมประมาณนั้นนะครับคือการสมัครพรีเมียมก็เป็นวิธีการหนึ่งที่แบบว่าทำให้คุณก็คือว่าสามารถที่จะไอ้นี่ได้อะไรได้นะฮะแต่แล้วประมาณนั้นนะผมไม่เห็นด้วยนะผมพูดอย่างหนึ่งคือนี่คือเรื่องที่ผมออกตัวเลยแล้วกันผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ คือ adsblock มันเป็นปัญหาที่แบบผมรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่แบบยอดภูเขาน้ำแข็งมากฮะปัญหาที่แท้จริงคือเรื่องของโฆษณารำคาญมากกว่าที่ทำให้คนอ่ะเขาอยากจะใช้ adsblock อันนั้นคือปัญหาใหญ่เลยเว้ยถ้าเกิดคุณแก้ปัญหาใหญ่ตรงนั้นได้อ่ะคนเขาก็ไม่ใช้ adsblock หรอกเอาพูดไปเลยละกันนะครับ คนเขาใช้ adsblock ก็ต่อเมื่อแบบมันการโฆษณาแบบน่ารำคาญอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะ อันนั้นแหละที่แบบว่าเป็นปัญหาที่แท้ true เลยครับนะตรงนี้นะฮะ คือถ้าโฆษณามาไม่ตรงกันคลิปจะดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าหลายๆที่เขาโฆษณามันตรงคลิปอ่ะ แต่ YouTube มันยัดเองนะบอกไว้ก่อน บางครั้ง YouTube มันมีระบบแบบยัดโฆษณาให้ครับ คือ YouTube มันอยากได้เงินมันเอง แล้วมันทำให้คนแบบที่เขาเป็น content creator เขาเสียไง เพราะว่าแบบคนที่เขาเป็น content creator อ่ะเขาเสียฐานลูกค้าหรือว่าเขาเสียฐานคนดูไป เพราะตัวออกมาเป็นคนดูต้องมานั่งเจอโฆษณาแบบน่ารำคาญไงถูกปะล่ะฮะประมาณนั้นนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะก็เรื่องโฆษณาจริงๆไม่อยากให้บล็อกนะ ไม่อยากให้แบบจะเรียกนะไม่คือผมไม่อยากให้ YouTube มันบล็อกเรื่องของแบบการได้แบบว่า ถ้าคุณไม่ใช้ adsblock ก็คือคุณแบบจะเรียกว่าไงนะแบบโอ้โห แบบเนี่ยคือคุณโดนบล็อกเลยคุณห้ามใช้เว็บไซต์มันเลยหรือยังไงใช่ไหมครับผมนะเออแบบนี้แม่งไม่ work ว่ะเอาจริงแล้วปะใจร้ายไปนิดนึงนะครับผมนะเออเรื่องบางเรื่องไม่ต้องแบบขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะเขาคงไม่ได้ทำแบบนี้หรอกมั้งคือแบบเขาพยายามจะแบบเรียกว่า nerf พลังของตัวมาเป็น adsblock อยู่อะหลายครั้งแล้วอะไรแล้วอะเพราะว่า adsblock มันในนี่จริงๆเนาะ adsblock มันทำให้แบบเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ขาดทุนเยอะนะเอาจริงๆมะทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าแบบพยายามอย่างยิ่งอะครับที่บอกว่าจะแบบทำให้แบบ adsblock มันแบบไม่มีคนใช้หรืออะไรยังไงถูกปะล่ะแต่กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าสุดท้ายสุดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะสุดท้ายสุดคือว่าแบบคนก็เริ่มที่จะใช้ adsblock มากกว่าเดิมแล้วก็ยังคงต่อต้านอยู่เหมือนเดิมอะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยถูกปะล่ะเลยกลายเป็นว่าแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรถึงเวลานั้น เนี่ยนะคนที่ออกไอเดียนี้คือแบบเขาพยายามจะ nerf adsblock อะแต่ว่ามันเป็นไอเดียที่มันดูแบบผมว่ามันไม่ work อะเอาจริงแล้วปะเออจะ nerf ไปทำไมครับผมในเมื่อ nerf ไปเขาก็แบบไม่รู้สิเขาก็หาทางในการแบบที่มันจะแบบดูโดยที่มันไม่ใช้นี่ได้อะหรือดีไม่ดีเขาไม่ดูเว็บไซต์นั้นเลยอะครับ get ปะแล้วทำให้คนนั้นอะเสียแบบเป็นนี่ไปมาเสียคนดูไปอะไรไปถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะปู่คิดไงกับโฆษณารำคาญพวกเกม mobile แบบเล่นโง่ๆคะเห็นได้เยอะตามสมควรพวกเกมมือถือแบบบนเฟซไอ้ที่แบบ Genshin แต่ว่าโฆษณาเหมือนกับเป็นแบบเป็นเว็บพนันปะโฆษณา Genshin แบบประเภทอะไรนะแบบเล่นไปปุ๊บแล้วแบบเนี่ยตัวละครจะได้แต่งตัว up level จาก0ไปเลเวล10แล้วก็ไปเลเวล99อะไรกันปะก็มันเป็นพวกโฆษณาแบบแนวแบบชวนให้คุณรำคาญอ่ะเพื่อที่ว่าคุณอ่ะจะได้ลองเข้าไปเช็คดูไงว่าเกมมันกากกันจริงหรือเปล่าอย่างที่โฆษณามันทำหรือเปล่ามันจะมีเกมเกมหนึ่งที่มันโฆษณาบ่อยมากอ่ะตอนที่แบบช่วงนึงเลยนะแบบ YouTube มันเคยมีโฆษณาแบบนี้อยู่เว้ยในตัวมาเป็นเว็บมันอ่ะที่เป็นโฆษณาเกมที่บอกว่ามันจะมีแบบตัวละครหญิงอ่ะก็คือยืนอยู่ในหน้าต่างตัวนึงอ่ะและเราจะต้องเลื่อนไอ้ไม้อะไรสักอย่างออกเพื่อแบบว่าเอาลาวามา เล็งธนูเพื่อแบบว่าไปยิงโดนศัตรูอะไรเงี้ยแล้วเวลาเล็งไม่โดนอ่ะเพราะตัวละครมันเล่นโง่ใช่ปะพอไอในโฆษณาตัวละครมันเล่นโง่ปุ๊บเลยปุ๊บอะแล้วยิงไม่โดนอะมันก็จะมีตัวที่มันเป็นศัตรูมันยืนเต้นอะผมจำไอเกมเฮี้ยนั้นไม่ได้แล้วอะแต่น่ารำคาญสัตว์ไอโฆษณาตัวนั้นอะเป็นโฆษณาที่แบบมันทำมาเพื่อที่แบบมันจะสร้างความแบบน่ารำคาญให้กับเราอะแล้วเราจะได้เข้าไปเช็คมันไงว่าแบบว่าไอเกมมันอะถ้าคุณไปโหลดมาแล้วอะเกมมันน่ารำคาญจริงเปล่าหรือว่าเกมมันแบบมันกระดอจริงอย่างที่ตัวแบบในแบบอะไรที่เล่นแบบกากๆในโฆษณามันเป็นหรือเปล่าถึงเวลานั้นอะจริงๆเกมมันเป็นเกม turn-based โง่ๆเลยครับมันไม่ได้เป็นเกมที่อย่างที่มันทำด้วยไอที่แบบเป็นอะไรว่าเป็นรถอะแล้วแบบให้เลือก2ฝั่งเวลายิงอะแล้วบวกเลขไปเรื่อยๆแล้วแม่งตอนแรกแบบจะยิงคูณ3อยู่ดีไปแบบยิงตัวแบบบวก1พอจะไปยิงแบบคูณแบบ60แม่งไปยิงตัวแบบลบ60โง่ชิบหายอ่ะคือมันเป็นโฆษณาประเภทที่แบบว่าต้องการแบบสร้างโฆษณาให้มันเล่นโง่ๆอ่ะเพื่อที่เราอ่ะจะได้เข้าไปเช็คอ่ะแล้วเราจะไปโหลดมันมาดูอ่ะว่าแบบเนี่ยกูเล่นฉลาดกว่ามึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆเกมแม่งกากมากเกมแม่งเป็นพวกแนว turn-based ปัญญาอ่อนเลยฮะเป็นแนวแบบโง่ๆอ่ะที่บอกว่าคุณไปก๊อป asset มาแล้วก็มาวางทับๆๆกันนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นเกมอ่ะเพื่อเรียกยอดดาวน์โหลดไงเพราะว่าเราคุณโหลดเกมมาปุ๊บคุณเข้าเกมไปครั้งแรกมันได้ค่าโฆษณาไปแล้วเพราะคุณดูโฆษณาหรือไม่ก็แบบว่ามันแบบบังคับให้คุณดูโฆษณาเพื่อแบบเปิดกาชาฟรีหรืออะไรเงี้ยครับประมาณนั้นอ่ะไอพวกเกมแนวเนี้ยนะ เลยกลายเป็นว่านั่นแหละนะครับผมนะ